ครับอีกเรื่องหนึ่ง
ข่าวลือยังอ่ะข่าวลือเรื่องไฟฟ้ากันบ้างโอ้อันนี้เป็นกระแสในโลกโซเชียลเลยนะ
ไฟฟ้า ไฟฟ้า
ก็เขาบอกว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสุราษฎร์ธานีนี่แหละค่ะก็พร้อมที่จะคืนเงินผ่านช่องทางออนไลน์สุราษฎร์ธานีเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดไวรัสโควิด -19 แล้วก็รวมถึงการชี้แจงกรณีข่าวลือที่ออกมากันค่ะไปแลกกันค่ะ จากกรณีที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเปิดให้ประชาชนทุกคนนี่แหละค่ะได้ลงทะเบียนนี้ในการที่จะรับสิทธิ์คืนเงินประกันการใช้ไฟฟ้า ตามมาตรการคืนเงินประกันการใช้ไฟฟ้าให้กับผู้ใช้ไฟฟ้ากรณีบ้านอยู่อาศัยและก็กิจการขนาดเล็ก ทางด้านของนายวิทูลเมืองทองค่ะรองผู้จัดการฝ่ายบริหารการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านก็ได้บอกเลยค่ะว่า เพื่อเป็นไปตามมาตรการของการป้องกันการแพร่ระบาดไวรัสโควิด -19 นี่แหละค่ะก็ขอความร่วมมือผู้ที่ว่าใช้ไฟฟ้านี่แหละลงทะเบียนรับเงินประกันการใช้ไฟฟ้าผ่านช่องทางออนไลน์ค่ะ
ทั่วประเทศเนี่ย1,000 แห่งนะครับตอนนี้ ปิดดำเนินการการลงทะเบียนการคืนเงินประกันที่สำนักงานนะครับ ก็ขอให้ท่าน ผู้ใช้ไฟทุกท่านนะครับให้คืนผ่านระบบออนไลน์ทั้งหมดนะครับตอนนี้เพื่อป้องกันการโรคระบาดนะครับ ทีนี้ถามว่า กรณีที่ท่านจะใช้ช่องทางออนไลน์นะครับตอนนี้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมีช่องทางอยู่4ช่องทางนะครับ ก็คือช่องทางออนไลน์ก็คือผ่าน Facebook PA นะครับก็คือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับช่องทางที่2ก็คือทาง LINE นะครับ ก็คือทาง PA Line Thailand นะครับ แล้วก็ทางแอปพลิเคชันก็คือที่เราใช้ผ่านการชำระเงินค่าไฟฟ้าก็คือ PA Smart Plus นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือทางใบแจ้งหนี้ค่าไฟฟ้าเดือนมีนาคมนะครับซึ่งเริ่มไปแล้วนะครับก็คือ จะมีอยู่ที่มุมด้านฝาของใบแจ้งหนี้ยกตัวอย่างทางนี้ครับ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยสามารถดำเนินการได้เลยนะครับเนี่ยครับ ก็คือ add ไลน์เข้าไปได้เลยครับอันนี้คือช่องทางใหม่ที่ถึงลูกค้าที่สุดนะครับอันนี้นะครับ
ก็ใบแจ้งนี้ก็เดือนมีนาคมนะครับ add ไลน์นะครับนอกจากนี้มีข้าวกระเทศเรื่องการคืนเงินกำนองแน่น
ค่ะ
บอกว่าเนี่ยพอคืนแล้วเกลมิเตอร์เนี่ยจะกระทบสิทธิผู้จ่ายไฟ
อืม
นะแกบอกไม่กระทบแน่นอนนะครับไม่เกี่ยวกันเลยนะ
ที่มีข่าวลือนะครับเรื่องว่า ถ้าคืนเงินประกันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวการไฟฟ้าจะไม่ดูแลหรือเรียกเก็บค่ามิเตอร์ชำรุดต่างๆเนี่ยขอชี้แจงนิดนะครับว่าจริงๆเนี่ย ค่าคืนเงินประกันเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับ กรณีดังกล่าวนะครับเป็นข่าวลือนะครับจริงๆในส่วนการคืนเงินประกันเนี่ยก็คือการประกันคืนเงินค่าไฟฟ้านะครับ ส่วนมิเตอร์นี่ยังเป็นทรัพย์สินไฟฟ้านะครับ มันจะมีกรณีเดียวนะครับว่าถ้าเกิดจากการละเมิดก็คือการกระทำจากผู้ใช้ไฟเช่นไปการ มีการตัดแปลงมิเตอร์หรือมิเตอร์ชำรุดจากการใช้ไฟฟ้านะครับโดยที่เราใช้ไฟฟ้าเกินขนาดนะครับอย่างนี้ต้องเสียเงินนะครับเพื่อติดตั้งหรือสับเปลี่ยนมิเตอร์ใหม่แต่ถ้าทุกกรณีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ไฟฟ้าไม่ได้เก็บค่าใช้จ่ายเหมือนเดิมนะครับกรณีนี้ขอตอบชัดเจนนะครับ
นะครับแยกกันให้ดีนะนี่ก็เก็บเข้าใจครับไฟฟ้าประกันไฟฟ้านะครับ
อืมชัด ค่ะ